วันนี้จริงๆเราตั้งใจว่าไวน์ ชุดนี้เนี่ยนะครับ จะเก็บไว้กินประมาณปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากว่า ไปพบเจอที่ กรุงเทพมหานครตอนนั้นก็รู้สึกว่า ได้ชิมแล้วรู้สึกติดใจนะฮะก็ตามหามาจนเจอแต่วันนี้ จะขอ เทสอีกครั้งหนึ่งนะครับจากไวนารีคาปิเนโตที่ส่วนตัวนั้น ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ เราตัดสินใจใช้การ decant แบบ half นะฮะก็คือไม่ไม่ทั้งหมดนะครับค่อยๆ ค่อยๆเท นะฮะแล้วก็ค่อยๆเปิดให้เขาได้หายใจทีละหน่อย นะครับเสิร์ฟ กับแก้วไวน์ที่ค่อนข้างจะเล็กนะฮะแต่ว่ามี ความพิเศษอยู่บ้าง นะ สีเป็นสีม่วงอ่อนนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับอ่อนมาก นะฮะ ใสมากตามภาษาไวน์สาวๆของทอสคานานะครับอิตาลี <coughs> กลิ่นที่ชัดออกมาเลยเนี่ยก็ มีกลิ่น วานิลาปนๆกาแฟเล็กน้อยนะฮะ อืม อืม มีความ หอมนุ่มๆนะฮะหอมนุ่มๆแล้วก็ ฟรุตตี้เล็กน้อยแทนนินไม่ได้หนักมากแต่ว่า อย่างที่บอกตัวนี้ถ้าเก็บไว้อีกสักสามปีนี่รับรองว่า เด็ดมากนะฮะ โอเค